สำหรับตอนนี้ ก็จะขอปรารภ เรื่อง บุพกรรมของพระมหาสาวก แต่ว่าจะต้องขอย้อนต้นสักนิดหน่อย ด้วยเรื่องนี้เว้นกันมานาน ไม่ได้ เอาเรื่องนี้มาปรารภกันเสียนานก็รู้สึกว่าจะเฟือๆไป ในตอนก่อนก็ได้ปรารภถึงบรรดาท่านสองสหายคือพระโมคคัลลากับพระสารีบุตร ปรารถนาจะออกบวช คือต้องการความพ้นจากความเกิด ตอนนี้ก็ขอเริ่มต้นนิดหนึ่ง ได้กล่าวว่าในสมัยนั้น ท่านสัญชัยปริพาชกอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ และก็มีบริพาชกเป็นบริวารมากเป็นสำนักใหญ่ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งสองที่ได้ตกลงกันว่า เราจะบวชในสำนักของท่านสัญชัยนั้น ต่างก็ส่งมานพ500ไปด้วยคำว่าท่านทั้งหลาย จงเอาเสลี่ยงและรถไปเถิด แล้วก็พร้อมไปด้วยมานพอีก500เข้าบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก ตอนนี้ก็ต้องขออธิบายสักนิดหนึ่ง คือว่าสำหรับท่านโมคคัลลาและพระสารีบุตรนี้ความจริงมีบริวารกันคนละ500คน เมื่อตัดสินใจว่าจะแสวงหาโมกขธรรม จึงได้แบ่งบริวารคนละครึ่งคือคนละ250ให้กลับบ้าน เอาเสลี่ยงและรถกลับ สำหรับบริวารอีกคนละครึ่งคือคนละ250รวมไป500ด้วยกันเข้าไปบวชในสำนักของท่านสัญชัยปริพาชก ท่านกล่าวว่าจำเดิมแต่ท่านทั้งสอง เข้ามาบวชแล้วท่านสัญชัยก็มีความเลิศปฏิลาภ ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านโมคคัลลาและพระสารีบุตร เป็นลูกของมหาเศรษฐี ในเมื่อลูกของมหาเศรษฐีมาบวชท่านมหาเศรษฐีท่านก็ต้องมา บรรดาญาติเพื่อนพี่น้องทั้งหลายก็มาในสำนักนั้นลาภสักการะมันก็เกิด ท่านสัญชัยก็กลายเป็นผู้เลิศไปทั้งลาภไปทั้งยศเหลือเฟือที่จะพึงใช้ แต่ว่าท่านทั้งหลายจงจำไว้ให้ดี ว่าลาภย่อมฆ่าคนโง่ ลาภและยศนี่ฆ่าคนโง่ คนที่เมาด้วยลาภยศทั้งสองประการนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าคนโง่เพราะลาภยศทั้งสองประการเป็นโลกธรรม น้อมนำให้เราติดผู้ติดอยู่เข้าถึงความทุกข์จะหาความสุขไม่ได้ เพราะลาภและยศทั้งสองประการนี้ไม่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอนลาภมันเกิดขึ้นมาได้มันก็เสื่อมได้ ยศเขาแต่งตั้งให้เราได้มันก็เสื่อมได้ที่เราต้องมาลำบากกันอยู่ในด้วยการเกิดแบบนี้ก็เพราะว่าในสมัยชาติก่อนๆเราติดอยู่ในลาภในยศ ถ้าหากว่าเราตัดลาภตัดยศฉันได้แล้วก็เข้าถึงผู้ความเป็นผู้ประเสริฐ นั่นคือตัดโลกธรรมความชั่วไปได้สองอย่าง ฟังกันต่อไป ท่านทั้งสองเรียนในลัทธิของท่านสัญชัยปริพาชกเพียง 2-3 วันก็จบ เพราะว่าท่านมีปัญญามาก เมื่อจบแล้วก็ใคร่ครวญดูว่าวิชาของอาจารย์เรามีเท่านี้ละหรือ จึงได้ถามท่านอาจารย์ว่าลัทธิที่ท่านรู้น่ะมีเพียงเท่านี้หรือครับ สิ่งอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้มีไหม เมื่อได้ฟังท่านสัญชัยบอกว่าความรู้ในสำนักนี้น่ะมีเพียงเท่านี้ แต่เธอทั้งสองก็เรียนจบหมดแล้วท่านทั้งสองยื่นมาพากันคิดว่า เมื่อสำนักนี้มีความรู้เพียงเท่านี้ ในความรู้ที่เราได้มานี้ก็ไม่ใช่เป็นวิสัยของโมกขธรรม คือไม่ใช่ธรรมเป็นเครื่องพ้น ยังเป็นธรรมที่เกี่ยวเนื่องด้วยลาภและยศสรรเสริญสุข ถ้าหากว่าเราจะหลงไหลใฝ่ฝันในธรรมเพียงแค่นี้เราก็ไม่มีการพ้นทุกข์ เมื่อเป็นอย่างนั้น การประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของท่านอาจารย์ผู้นี้ย่อมไม่มีประโยชน์ นี่คนที่มีปัญญานะท่านคิดกันอย่างนี้นะ ด้วยความจริงถ้าเราใช้ปัญญากันสักอย่างเดียวมันก็หาทางพ้นทุกข์ได้ง่าย คนที่ไม่มีปัญญา ใครเขาว่าอย่างไรก็ว่าไปตามนั้นถือสัญญาเป็นสำคัญอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการขาดทุนในการเกิด ต่อมาท่านจึงปรึกษากันว่าเราทั้งสอง ออกเที่ยวเพื่อแสวงหาโมกขธรรมให้ได้ดีกว่า คำว่าโมกขธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย เพราะว่าท่านทั้งสองนี้ก่อนจะมาปรารภความตายเป็นของสำคัญ คิดต่อไปว่าโมกขธรรมนั้นเราไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้จากในสำนักของท่านผู้นี้ และดำริต่อไปว่าชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่ไพศาลมาก ถ้าเราเที่ยวไปยัง ในสถานที่ต่างๆทั่วราชธานี ก็คงจะได้อาจารย์ผู้แสดงโมกขธรรมสักคนหนึ่งเป็นแน่ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ใครเขาพูดว่าดีที่ไหน ท่านก็ไปที่นั่น เขากล่าวว่าสมณพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตมีอยู่ ที่ไหนท่านทั้งสองก็ไปที่นั่นทำสากฉาคือคุยกันสั่งสนทนาหารืออาศัยการศึกษาเป็นสำคัญ ปัญหาที่ท่านทั้งสองก็เข้าไปถึงนั้นก็ไปถามท่านอาจารย์เหล่าอื่นๆอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ตอบไม่ได้ เป็นอนุว่าท่านแสวงหาโมกขธรรมจากอาจารย์ทุกสำนักไม่ได้ แต่ว่าทั้งสองท่าน ก็ยังไม่ละความพยายามหาคนที่แก้ปัญหานั้นให้ได้ พยายามสอบสวนไปทั่วชมพูทวีป คำว่าชมพูทวีปก็เป็นดินแดนของอินเดีย เป็นจุดที่เขานิยมเล่นจิตวิทยากันคือฝึกสมาธิ เมื่อกลับมายังที่อยู่ของตนจึงได้ทำกติกากันว่า เราหาคนสอนวิชาเข้าถึงโมกขธรรมให้แก่เราไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ไป เราทั้งสองคน ถ้าใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อนอมตะธรรมคือธรรมที่ไม่ตาย เราทั้งสองจะต้องบอกซึ่งกันและกันนี่เป็นสัญญาเดิมที่ท่านให้กันไว้ เมื่อท่านทั้งสองทำกติกาสัญญากันอยู่อย่างนั้น ปรากฏว่าเวลานั้นองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดา ก็ทรงเสด็จถึงกรุงราชคฤห์พอดี ทรงรับพระเวฬุวันมหาวิหารเป็นที่ประทับอยู่จากพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ ในเวลานั้นท่านพระอัสสชิ เป็นพระอรหันต์ในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า และก็เวลานั้นมีพระอรหันต์รวมด้วยกัน61องค์ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วท่านได้บรรลุอรหัตผล แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงส่งบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นไปประกาศธรรม ให้คนเข้าใจในคุณพระรัตนตรัยด้วยการดำรัสว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก แล้วก็บรรดาท่านพระอัสสชิเมื่อไปประกาศพระศาสนาก็กลับมายังกรุงราชคฤห์ ในวันรุ่งขึ้นท่านถือบาตรจีวรเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ ลำดับนั้นท่านอุปติสสะปริพาชกหรือที่เราเรียกกันว่าพระสารีบุตร เมื่อทำภัตกิจคือฉันข้าวตอนเช้าแล้ว ก็เข้าไปยังอารามของปริพาชก ยังไม่ทันจะถึงพบพระมหาเถระจึงคิดว่า นักบวชเช่นนี้ เรายังไม่เคยพบเลยคือแต่งตัวแบบนี้ยังไม่เคยพบ ภิกษุรูปนี้คงจะเป็นผู้หนึ่งในบรรดาผู้ที่เป็นพระอรหันต์ หรือว่าเป็นผู้บรรลุอรหัตมรรคในโลก เพราะว่าดูจริยาการเดินไปเดินมากันคู่ซ้ายคู่แข้งแกว่งซ้ายแกว่งแข้งขวา การทอดจักษุและดูน่ารักน่าชมมีการสงบเสงี่ยมมีการสำรวมเป็นอย่างดี จึงพึงต่อไปว่าไฉนหนอเราจึงได้จะมีโอกาสเข้าไปหาภิกษุรูปนี้ เมื่อท่านคิดอย่างนั้นแล้วจึงได้เข้าไป ถามว่าท่านผู้มีอายุท่านบวชอุทิศเฉพาะใคร ใครเป็นศาสดาคือเคยเป็นคำว่าศาสดาแปลว่าครู ใครเป็นศาสดาสอนท่าน หรือว่าท่านชอบใจในธรรมะของใคร ตามพระบาลีถึงกล่าวต่อไปว่า ลำดับนั้น ความปริวิตกนี้ได้มีแก่เขาว่าในการนี้ไม่ใช่การที่จะถามปัญหากับภิกษุรูปนั้น ความจริงในตอนก่อนเขาคิดนะคิดว่าจะถามปัญหา เพราะว่าภิกษุรูปนี้กำลังเข้าไปสู่ละแวกบ้านเพื่อบิณฑบาต ถ้ากระไรก็ดี เมื่อเราแสวงหาโมกขธรรมที่คนผู้ต้องการรู้แล้ว ควรจะติดตามภิกษุรูปนี้ไปข้างหลัง เมื่อท่านติดตามเข้าไปเห็นพระมหาเถระบิณฑบาตแล้วไปสู่โอกาสแห่งใดแห่งหนึ่งหมายความว่าไปสู่ที่ว่าง และก็ทราบความที่พระเถระนั้นประสงค์จะพึงนั่ง จึงได้จัดตั่งของปริพาชกสำหรับถวายสำหรับตนถวาย นี่ดูบรรยายของท่านให้ดีนะ ฟังไปแล้วก็คิดตามไปด้วย ว่าสำหรับคนดีเนี่ยก็ทำกันแบบนี้ แล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไม่ใช่สัญญาอย่างเดียว ขึ้นชื่อว่าถ้าเราต้องการแสวงหาโมกขธรรมทำเป็นเครื่องพ้น ถ้าเราไม่เข้าใจในสำนักใดเราก็ไปสำนักส่วนใดส่วนหนึ่งแต่การฟังต้องใช้ปัญญา คุยกันต่อไปในเวลาที่ท่านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ นี่ฟังให้ดีนะ ท่านพระสารีบุตรจัดตั่งให้พระอัสสชินั่ง แล้วก็รอถึงเวลาฉันเสร็จนี่ฟังมัญญาตนี่ให้ดี ความจริงนี่เรามักจะพบกันเสมอๆคนที่จะมาหาพระ ก็ถือเอาแต่ใจของตนเป็นสำคัญ ถือว่ารีบบ้างธุระบ้างด่วนบ้าง เขาถือว่าพระเป็นคนรับใช้ของเขา คนประเภทนี้ไปหาพระคราวไรก็ชื่อว่าเขาก็หานรกใส่ตัวเขาคราวนั้น สำหรับคนดีต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรเป็นสำคัญ ในเมื่อเวลาคุยต่อไปเวลาที่ท่านฉันเสร็จแล้ว ก็ได้ถวายน้ำ ในคนโทของตนแก่พระเถระ ครั้นทำอาจาริยวัตรคำว่าอาจาริยวัตรปฏิบัติในอาจารย์เอง อย่างนั้นแล้วจึงได้ทำปฏิสันถานอย่างจับใจกับพระเถระ คำว่าปฏิสันถานก็คือพูดด้วยวาจาอ่อนน้อมแสดงถึงความเคารพ ซึ่งเมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้วจึงได้เรียนถามอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ของท่านคือร่างกายของท่านนี่ผ่องใสนัก ผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผู้มีอายุท่านบวชอุทิศเฉพาะใคร ใครเป็นศาสดาสอนท่านหรือท่านไม่ชอบใจธรรมของใคร พระเถระคือพระอัสสชิคิดว่าที่ท่านเป็นอรหันต์ท่านก็ฉลาด ถ้าไม่โง่ดักดานเหมือนกับคนบางคน ท่านนั้นหลายเห็นว่าบางทีคนบางคนนี่เขามาหาผมนี่เขามาเป็นนายผมบ้างเป็นพ่อผมบ้าง มาถึงเขาก็อย่าเอาแต่ธุระของเขาคนประเภทนี้มาพบพระเมื่อไรลงนั้น สำหรับพระท่านอัสสชิก็มาดำริว่าเพราะท่านฉลาด ธรรมดาว่าปริพาชกเหล่านี้ย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนา เราจะแสดงความธรรมลึกซึ้งในพระศาสนาแก่ปริพาชก เมื่อแสดงความที่ตนเป็นผู้บวชใหม่ จึงกล่าวว่า ผู้มีอายุ เราเป็นผู้ใหม่บวชในศาสนานี้ไม่นาน เพิ่งจะมาสู่สำนักพระธรรมวินัยนี้ เราจะไม่สามารถที่จะแสดงธรรมโดยพิสดารก่อน นี่ดูความฉลาดของท่าน ท่านปริพาชกเรียนว่าข้าพระเจ้าชื่อปฏิสสะ ขอพระผู้เป็นเจ้ากล่าวตามสามารถเถิดครับ จะน้อยก็ตามจะมากก็ตามข้อนั้นเป็นภาระของข้าพเจ้าเพื่อจะแทงตลอด โดยใน100บ้าง 1,000 บ้าง เมื่อท่านปรารภคือกล่าวกับพระอัสสชิอย่างนี้แล้วจึงได้ตรัสกล่าวว่า เรื่องคุณเจ้าจะกล่าวมากหรือน้อยก็ตาม ขอพระคุณเจ้าจงกล่าวเถิด จงบอกแก่ข้าพเจ้าแต่ใจความเท่านั้นข้าพเจ้าต้องการเพียงใจความ จะต้องการทำพยัญชนะให้มากไปเพื่อประโยชน์อะไร ฟังแล้วก็จำนะครับเรื่องมัญญาตของพระสารีบุตรนี่ กับจริยาของพระอัสสชิจำแล้วก็พึงประพฤติปฏิบัติตามความดีที่เราศึกษาควรนำไปใช้ อย่านำความเลวที่มันเป็นภัยสำหรับตนมาใช้ เมื่อท่านพระสารีบุตรเรียนอย่างนั้นแล้วพระมหาเถระจึงกล่าวว่า ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุแห่งธรรมนั้น และเหตุแห่งความดับแห่งธรรมนั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ ธรรมที่กล่าวโดยย่อนี้เพิ่งทราบว่าเป็นอริยสัจ แต่ว่าท่านกล่าวย่อจริงๆโดยอรรถ เพื่อให้ปริพาชกคือพระสารีบุตรคิดเอาเอง เมื่อพระสารีบุตรได้ฟังเพียงสองบทต้นเท่านั้น ก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล ตอนนี้พวกเราก็ต้องคิด ทำไมจึงคิดว่าฟังธรรมนิดเดียวทำไมจึงได้พระโสดาปัตติผลเพราะว่าท่านฟังแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาไปด้วยไม่ใช่ฟังสักแต่เพียงว่าฟัง นั่นท่านบอกว่าเมื่อบรรลุพระโสดาปัตติผลถึงพร้อมไปด้วยในพันหนึ่งคือปัญญามากมีความฉลาด พิจารณาได้รอบคอบ แต่ฉัน เรียกว่าในอริยสัจทั้งหมดครอบงำจิต พระเถระยังสองบทนอกนี้ให้จบลงไป ในเวลาที่เขาเป็นพระโสดาบัน เขาเป็นพระโสดาบันแล้ว เมื่อคุณวิเศษอันสูงยังไม่เป็นที่ไปอยู่หมายความว่าเมื่อได้พระโสดาบัน คำว่าเขานี่เพราะว่าตามบาลีนะ บาลีถ้าว่าเขาผมก็เขาตาม เป็นขอย้อนสักนิดจะเป็นถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ในเวลาที่พระสารีบุตรเป็นพระโสดาบัน และท่านเป็นพระโสดาบันแล้วเมื่อคุณวิเศษสูงอันชั้นสูงยังไม่มียังไม่เข้าถึงคือความเป็นอรหันต์ ก็คาดว่าเหตุในสิ่งนี้จะพึงมี จึงเรียนกับพระเถระว่าท่านขอรับ ท่านไม่ต้องขยายพระธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราประทับอยู่ที่ไหน พระเถระจึงได้ตอบว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเสด็จประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน พระธรรมสารีบุตรจึงเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้ากระนั้นขอท่านโปรดล่วงหน้าไปก่อนเถิด กระผมยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง และกระผมทั้งสองพร้อมด้วยเพื่อนคือผมด้วยเพื่อนด้วย ได้ทำกติกาสัญญาแก่กันว่าผู้ใดได้บรรลุอมตะธรรมก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่กันกระผมจะเปลื้องปฏิญาณนั้นแล้วจะพาสหายไปสำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตามทางที่พระคุณเจ้าได้บอกนั้นแล้วดังนั้น เมื่อกล่าวจบก็หมอบกราบแทบเท้าทั้งสองของพระมหาเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ทำประทักษิณคือเวียนขวาสามรอบ แล้วก็อาราธนาพระเถระกลับไป ท่านได้บ่ายหน้าไปสู่อาสมของปริพาชก แล้วก็ได้พบท่านโกริตะคือโมคคัลลา เห็นเขาแต่ไกลจึงได้คิดว่าวันนี้สีหน้าสหายของเราไม่เหมือนในวันอื่นๆ คงจะได้บรรลุอมตะธรรมโดยแน่แท้ จึงได้ถามการบรรลุอมตะธรรม แม้ท่านอุปติสสะหรือว่าพระสารีบุตรนั้นก็ยอมรับ ว่าเพื่อน อมตะธรรมเราได้แล้ว ได้ภาสิกถานั้นแก่พระโกติติตะคือได้พูดกล่าวคาถาแก่พระโกริตะคือโมคคัลลา ว่าธรรมใดมีเหตุเป็นแดนเกิด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และเหตุแห่งความดับของธรรมเหล่านั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ ท่านกล่าวคำเพียงเท่านี้พอจบก็ปรากฏว่าท่านโกริตะหรือโมคคัลลาก็ได้สำเร็จพระโสดาบันเหมือนกัน ยังได้กล่าวว่าสหายข่าวว่าพระศาสดาของพวกเราอยู่ที่ไหน ท่านอุปริสาหรือสารีบุตรนี้ได้กล่าวว่าข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน ถ้าเช่นนั้นสหายท่านกับเรา จะต้องไปเพราะข่าวนี้เราได้จากท่านพระอัสสชิอาจารย์ของเราบอกไว้แล้ว ท่านโกริตะจึงบอกว่าสหายถ้ากันนั้นเราก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเถิด นี้สำหรับตามพระบาลีได้กล่าวว่าก็ธรรมดาพระสารีบุตรเถระนั้น เป็นผู้บูชาอาจารย์แม้ในการทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวกับสหายว่าสหายเราจะบอกอมตะธรรม ที่เราทั้งสองได้บรรลุแล้วแก่ท่านสัญชัยปริพาชกผู้เป็นอาจารย์ของเราบ้าง ท่านรู้อยู่ก็จะได้แทงตลอด เมื่อไม่แทงตลอด ก็ชื่อว่าพวกเราและเชื่อพวกเราแล้วก็จะไปสำนักของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระดับธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าบุคคลทั้งหลายแล้ว ระดับพระธรรมเทศนาของพุทธบุคคลทั้งหลายแล้วจะทำการแทงตลอดซึ่งมรรคผล นี่เป็นการดำริของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร เพราะว่าสารีบุตรนี่เป็นผู้หนักไปด้วยความกตัญญูกตเวที ความจริงตอนนี้นี่ผมกล่าวซ้ำตอนก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมก็เผลอๆไปเหมือนกันคือนานแล้วไม่ได้ใช้เพิ่งจะมาใช้วันนี้ที่กล่าวซ้ำแล้วก็ต้องขออภัยด้วย ในลำดับนั้น ท่านทั้งสองก็ได้ไปสู่สำนักของท่านสัญชัย พอท่านสัญชัยเห็นเข้าจึงถามว่าพ่อทั้งสอง พวกพ่อได้ใครแสดงธรรมที่ชื่อว่าไม่ตายแล้วหรือ ท่านสหายทั้งสองก็กล่าวเรียนว่าได้แล้วขอรับท่านอาจารย์ พระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลก พระธรรมบัติขึ้นแล้ว แล้วก็พระอริยสงฆ์ก็บัติขึ้นแล้วถ้าอาจารย์ประพฤติธรรมเปล่าไร้สาระ เชิญท่านอาจารย์มาเถิดไปกับเราพวกเราทั้งหลายจะพาท่านอาจารย์ไปสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ความจริงฟังแล้วก็น่าเจ็บใจ ท่านสัญชัยเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ถูกลูกศิษย์ประณามแบบนั้นแต่ความจริงที่พูดนะพูดด้วยความหวังดี พูดแบบตรงไปตรงมา ท่านสัญชัยยังกล่าวว่าท่านทั้งสองจงไปเถิด ฉันไม่สามารถจะไปได้ ท่านสองสหายยังถามว่าทำไมล่ะขอรับท่านอาจารย์จึงไปไม่ได้ ท่านสัญชัยยังกล่าวว่าเราเที่ยวไปเป็นอาจารย์ของมหาชนส่วนมากอยู่แล้ว การอยู่อันเป็นอันเตวาสิกคือเป็นลูกศิษย์ของคนอื่นนั้น เราไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าการเป็นลูกศิษย์เขาก็เช่นกับเกิดความไหวแห่งน้ำในตุ่ม หมายความตามธรรมดาน้ำในตุ่มนี่มันนิ่ง เวลานี้เป็นอาจารย์เขาใหญ่โตดีแล้วถ้าไปเป็นลูกศิษย์เขาเข้าก็จะเหมือนกับน้ำในตุ่มที่มันกระเพื่อม เราไม่สามารถจะเป็นลูกศิษย์ใครของใครได้แล้วนี่เป็นมานะทิฏฐิของท่านสัญชัยปริพาชก จะคุยต่อไปมันก็ไม่ไหวเวลาหมดเสียแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ต่อกันใหม่ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้สดับแล้วสวัสดี